สวัสดีจ้าเกษตรตัวน้อยบ้านสวนสามพอ มื้อนี้จะได้พาพี่น้องมาเบิ่งการดูแลรักษาต้นฤาษีผสมเนาะจ้ะ ให้เพิ่นมี ดูแลแบบใดเนาะจ้ะเพิ่นจะได้ รอด ในฤดูแล้งแล้วก็รอดในฤดูฝนเนาะค่ะ แล้วก็มาเรียนรู้นิสัยของเพิ่นเด้อจ้ะว่าเพิ่นเป็นพืชแบบใด เพิ่นมักแบบใดเนาะจ้ะแม่ดวงจะเว้าสู่ฟังจ้ะพี่น้อง สำหรับการปลูกฤาษีผสมเนาะจ้ะ ฤาษีผสมเป็นไม้ ใบสวยเด้อจ้ะพี่น้อง ให้สีสันของใบที่สวยงามเนาะจ้ะ เพิ่นเป็นไม้ คล้ายๆกับว่าจะอวบน้ำนิดๆเนาะจ้ะเพิ่นจะมักแสงแดดจัดค่ะ แต่ว่าเพิ่น มักความชุ่มชื้นเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่มักแฉะจ้ะ เพิ่นจะงามแห้งในหน้าหนาวค่ะ ฤดูหนาวเพิ่นจะงามแห้งแล้วก็ฤดูร้อน เพิ่นจะค่อนข้างเหี่ยวตอนกลางเว้นเนาะจ้ะ ฉะนั้นการดูแลรักษาแต่ละฤดูนี่คือคนละอย่างกันเลยจ้ะพี่น้อง การดูแลรักษาฤาษีผสมในแต่ละฤดูนี่ค่ะ จะค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเลยเนาะจ้ะ ช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนเนาะค่ะ การปักชำฤาษีผสมจะง่ายค่ะ แต่ว่าช่วงฤดูฝนนี่คือเพิ่นจะมี การเน่าเนาะค่ะ การเป็นโรคเน่าโรครา เดี๋ยวแม่ดวงจะแนะนำวิธีการดูแล ฤาษีผสมในช่วงฤดูแล้งให้พี่น้องเราฟังค่ะพี่น้อง การดูแลรักษาเพิ่นนี่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็บ่มีอิหยังมากมายจ้ะ รดน้ำให้สม่ำเสมอเนาะจ้ะ แล้วก็ปลูกเพิ่นอยู่ที่ แดดประมาณ 60% จ้ะเพิ่นจะสวยงามแบบนี้เนาะจ้ะ การให้ปุ๋ยก็คือเราบ่ต้องให้ปุ๋ยเคมีเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า ส่วนมากถ้าให้เคมีแล้วเพิ่น จะตายค่ะเพิ่นจะเฉาตายเนาะ อยู่สวนแม่ดวงนี่คือให้ปุ๋ยคอกจ้ะ ปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยขี้ไก่แบบนี้เนาะจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้องปลูกไว้หม่องใดประดับประดาไว้หม่องใดกะ เป็นพืชที่มีลักษณะใบที่เด่นสวยงามจ้ะ ฝนตกเนาะค่ะแม่ดวงคุ้มดินที่ผสมไว้จ้ะ บรรยากาศในหลังฝนตกเด้อจ้ะพี่น้อง ลมแห้งเนาะ การเตรียมตัวในการรับมือลมเนาะค่ะเนาะพายุแม่ดวงจะ นี่จ้ะพี่น้อง การเตรียมตัวในการรับมือลมพายุ หมู่บ้านลมแห้งจ้ะแม่ดวงเห็นเพิ่นมืดมาเลยเนาะ ฟ้าวแล่นจ้ะพี่น้อง ฟ้าวแล่นไปเอาไม้ มามัดไว้เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นพืชที่ล้มง่ายจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะแม่ดวงมัดไว้จ้ะ ค่ะ มัดลักเพิ่นไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นล้มง่ายค่ะ ก็จะเสียทรงค่ะเสียความงามของลักษณะต้นเพิ่นไปเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่ดวงจะมาบำรุงเพิ่นเด้อจ้ะ มาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ปุ๋ยที่นำมาใส่ให้เพิ่นมื้อนี้เป็นฝุ่นขี้งัวเด้อจ้ะบ่ได้หมักเด้อพี่น้องเฮาจะถนัดแบบใดก็ได้เนาะเฮาจะใส่แบบใดก็ได้เด้อค่ะ ใส่แบบขี้งัวหมักขี้งัวบ่หมัก ขี้ไก่ขี้หยังเฮาเอาใส่เลยค่ะเพราะว่า เพิ่นบ่เข้มปานใดเนาะจ้ะเพิ่นจะให้ ค่อยๆกินไปจ้ะพี่น้อง ลักษณะการให้ของแม่ดวงก็คือ ใส่บำรุงไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เพิ่นไปเลยเด้อจ้ะ ถ้าเพิ่นเป็นดอกแบบนี้จ้ะพี่น้องถ้าเฮาบ่อยากให้เพิ่นเป็นดอกเฮาก็เด็ดออกเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นดอกเพิ่นจะเสียทรงภูมินะจ้ะพี่น้อง เฮาเด็ดดอกเพิ่นออก เพิ่นก็จะได้ทรงภูมิที่สวยงามจ้ะ แม่ดวงจะเด็ดเพิ่นออกเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเฮา เด็ดกิ่งเพิ่นช่ำเอาได้เนาะค่ะเฮาบ่ต้องการดอกเพิ่นเนาะ อยู่สวนนี่คือแม่ดวงเด็ดออกเด้อจ้ะแต่ว่า ถ้าปล่อยให้เพิ่นเป็นเมล็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะได้ อาจจะมีสีต่างๆขึ้นเกิดขึ้นมาได้เนาะค่ะ อาจจะเป็นสีแปลกๆใหม่ๆเพิ่นผสมเกสรกันเนาะจ้ะ ก็ใครอยากเอาไว้ก็เอาไว้ได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเพิ่นมีดอกแล้วเพิ่นก็จะเสียทรงนะจ้ะพี่น้อง แม่ดวงก็จะเด็ดออกเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ดวงจะสรุปให้ฟังเนาะค่ะเนาะแม่ดวงอาจจะเว้าวกไปวนมาอาจจะบ่เข้าใจปานใดเนาะจ้ะ การดูแลของเพิ่นคือ เพิ่นเป็นไม้อวบน้ำค่ะเพิ่นมักน้ำแต่เพิ่นบ่มักแฉะเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะมักความชุ่มชื้นแต่เพิ่นบ่มักชื้นแห้งนะคะถ้าชื้นแห้งเพิ่นจะตายเนาะค่ะเนาะ และเพิ่นมักแสงแดดค่ะแต่ว่าถ้าเพิ่นโดนแสงแดดจนเกินไป โดนดินแห้งอย่างจังสีเนาะค่ะเพิ่นก็จะเหี่ยวค่ะ ดังนั้นแล้วการที่เฮาปลูกก็คือเฮาปลูกอยู่ที่แสงแดดอยู่ที่ประมาณ 60-70% เนาะจ้ะเนาะบ่ได้เต็มร้อย เพิ่นจะงามกว่าแดด 100% เนาะจ้ะเนาะเพิ่นจะให้สีสันที่สวยงาม การให้ฝุ่นให้ปุ๋ยก็คือ แม่ดวงบ่แนะนำให้ใส่ปุ๋ยเคมีเด้อจ้ะพี่น้อง การให้ฝุ่นก็คือ ให้ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยขี้ไก่ ถ้าเพิ่นอยู่ในโฮมจนเกินไปสีสันเพิ่นจะบ่งามเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นอยู่ในโฮมจนเกินไปสีสันเพิ่นจะบ่งาม ก็ต้องให้เพิ่นโดนแดด หลายหลายกว่าในโฮมจ้ะพี่น้อง รดน้ำสม่ำเสมอเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่สวนนี่คือแม่ดวงรดทุกเช้าเด้อจ้ะ แต่ว่าบ่จำเป็นต้องว่าเช้าแลงจ้ะพี่น้อง ขอแค่รดทุกเช้าเนาะจ้ะ คลิปนี้แม่ดวงเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับการดูแลต้นฤาษีผสมจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แม่ดวงนำแหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ดวงก็จบไปเพียงส่ำนี้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า